ปีใหม่ แกดูอะไรอยู่อ่ะฉันเห็นแกตั้งใจดูจัง
อืม ฉันเห็นแกนั่งหน้านิ่วคิ้วขมวดแบบเนี้ยมาสักพักเลยนะ
ฉันก็ดูข่าวคนโดนผีเข้าอยู่อะสิพูดแล้วก็ขนลุก ช่วงนี้เห็นข่าวผีเข้าเต็มไปหมดเลยอะน่ากลัวเนาะพวกแกว่าไหม
นี่ เรื่องงมงายแบบเนี้ยแกยังเชื่อเหรอ
นั่นสิผีมีจริงซะที่ไหนแกก็เพ้อเจ้อไปได้
ของแบบเนี้ยถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะเว้ย นั่นหัวหน้านี่
เออจริงด้วย หัวหน้าคะหัวหน้า หัวหน้ามาทานส้มตำเหรอคะ
หัวหน้าสนใจมานั่งร่วมโต๊ะกับพวกเราไหมคะ
เออ เออคือผมจะมากินสเต็กอ่ะใช่ไอ ร้านที่ผมบอกพวกคุณที่มันเปิดใหม่อ่ะ
เออแต่ร้านสเต็กที่หัวหน้าบอกมันไปอีกทางนึงไม่ใช่เหรอคะ
เออนั่นสิเนาะงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนเนาะหิวพอดีเลย
หัวหน้านี่ก็แปลกเนาะ เพิ่งบอกพวกเราเองว่าร้านสเต็กที่เปิดใหม่อยู่ตรงไหน แต่นี่ตัวเองมาผิดอะ
นั่นสิตั้งแต่เลขาไม่อยู่หัวหน้าก็ดูแปลกๆทำตัวลับๆล่อๆดูพิลึกคน
แต่ก็อย่างว่าแหละ ก่อนหน้านี้หัวหน้ามีเลขาคอยดูแลตลอด สงสัยยังไม่ชินอะ
เออก็จริงอย่างที่แกว่านั่นแหละ
แต่ฉันว่าหัวหน้าดูแปลกไปจริงๆนะ หรือว่าหัวหน้าจะโดนผีเข้า
นี่ฉันว่าแกเสพข่าวพวกนี้เยอะไปแล้วเบาๆลงบ้าง เดี๋ยวคืนนี้ก็เก็บไปฝันหรอก
โหอย่าพูดแบบนี้สิ ฉันกลัวนะเว้ย
อืมกินไปจะได้ไม่ต้องพูดเยอะ
แกนี่ก็พูดไปเรื่อยเนาะกลัวจะหลอนหมดแล้ว
เออ หัวหน้าคะ หัวหน้าดูแปลกๆนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เปล่านี่ปกติดี มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ
งั้นผมของานก่อนเที่ยงด้วยนะ
พวกแกว่าหัวหน้าเขาดูแปลกๆป่าวะ
เออจริงอาการแบบเนี้ยน่ากลัวว่ะ
อย่างกับคนโดนผีเข้าเลยอะพวกแก
เอาอีกแล้วนะยายปีใหม่
นี่พวกแกเชื่อฉันเถอะ ฉันเคยอ่านมาว่าพวกผีอะพยายามเลียนแบบให้เหมือนคนเป็น แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะว่าคนเป็นกับคนตายอะอยู่คนละโลก ต่อให้พยายามแค่ไหน มันก็ไม่มีวันเหมือนคนเป็น แล้วแกดูหัวหน้าสิ ทั้งขอบตาดำ ทั้งหน้าโทรมพอถามก็บอกว่าไม่เป็นอะไร ทั้งที่โคตรจะเป็นเลย
หรือว่าหัวหน้าจะโดนผีเข้าแบบที่ปีใหม่บอกจริงๆวะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะนี่พวกแกกำลังทำฉันกลัวนะรีบกลับมาไปทำงานได้แล้ว เป็นอะไรวิ่งหนีอะไรมา
นั่นสิ มีใครทำอะไรแกหรือเปล่า
คือฉัน
ใจเย็นก่อนแกก็ค่อยพูดเอ้า
โอ้หายใจเข้าลึกๆนะแก เดี๋ยวเป็นลม
เมื่อกี้ฉันไปห้องหัวหน้ามา แล้วฉันก็เห็น
เยแกเห็นอะไรอ่ะ
ฉันเห็น
อุ้ยรีบพูดมาเร็วๆสิ ฉันกลัวนะ
หัวหน้าเขากำลัง
ผมทำไมเหรอ
คือเมื่อกี้หนูไปส่งเอกสารมาแล้วหัวหน้าบอกไม่ว่างค่ะ
ผมบอกคุณตอนไหนว่าผมไม่ว่าง
นี่ค่ะ
เออหัวหน้าคะสร้อยข้อมือสวยดีนะคะ
สร้อยเส้นนี้เหรอ เจ้าของร้านบอกว่าช่วยเสริมเรื่องสุขภาพ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าพวกคุณอยากได้ ร้านอยู่หน้าปากซอยนะ ผมไปก่อนละ
คอลั่นกรอบอะไรขนาดนั้นน่ะ
จริงแก นิวเยียแกไปเจออะไรมาเล่ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ฉันนะสิ เห็นหัวหน้าบิดคอ บิดแขน บิดขา ยังกับคนไม่มีกระดูกแน่
เฮ้ยน่ากลัวแกขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
หรือว่า น่าจะเป็นเพราะสร้อยข้อมือเส้นนั้นแน่เลยอะแก
ผีที่สิงร่างหัวหน้าอยู่ต้องออกมาจากสร้อยข้อมือเส้นนั้นแน่ๆเลย
แล้วแบบนี้พวกเราจะต้องทำยังไงอะ นี่เราต้องทำงานร่วมกับผีเหรอ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะฉันกลัวแล้วแบบนี้จะเอายังไงกันดีล่ะ
พวกแกใจเย็นก่อนฉันว่าฉันมีวิธีช่วยหัวหน้าแล้วแหละ
อุ้ม แกแน่ใจเหรอว่าวิธีนี้มันได้ผลน่ะ
แน่ใจสิพ่อหมอคนเนี้ยเขาดังใน TikTok เลยนะ
จริงแกเมื่อคืนฉันไปส่องมาแล้วรีวิวแน่นเอียดถ้าเราได้คลิปหัวหน้าแบบเห็นจะๆนะพ่อหมอต้องช่วยได้แน่ไป
แกเป็นอะไรอ่ะ
นั่นสิ
นี่มันเกินควบคุมไปกันใหญ่แล้วนะ
นั่นสิอาการยิ่งแปลกประหลาดผิดมนุษย์มนา
หรือว่าผีที่สิงหัวหน้าคือผีปอบวะแก
ฮะผีปอบ
และที่เลขาหายไป จะเป็นเพราะว่า
ถูกจับกินไปแล้ว
คุยอะไรกันอยู่เหรอ
คือพวกเรากำลังจะไปทำงานต่อกันแล้วอะค่ะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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 ค่ะ
เดี๋ยว อุ้ม เมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหม
เห็นอะไรเหรอคะ อุ้มไม่เห็นอะไรเลยค่ะหัวหน้า
พวกคุณมีเรื่องปิดบังผมอยู่ใช่ไหม
เปล่านะคะพวกเราไม่มีอะไรปิดบังหัวหน้าเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะจริงๆค่ะ
แล้วเธอน่ะปีใหม่ เห็นอะไรไหม
ไม่ค่ะไม่เห็น
ปีใหม่แกเป็นอะไรอ่ะ
นั่นสิ ฉันเห็นแกปิดจมูกอะแกได้กลิ่นอะไรหรอ
พวกแกไม่ได้กลิ่นอะไรหรือไง
โอ้ย ยิ่งตรงเนี้ยกลิ่นแรงมากเลยนะเนี่ย
หรือว่าหัวหน้าจะกินเลขาเข้าไปจริงๆ
แสดงว่าเมื่อกี้ที่หัวหน้ารีบเดินออกไป คือกลัวพวกเราจับได้แน่เลยอ่ะ
แล้วแบบนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ มันชักจะน่ากลัวเกินไปแล้วนะ ฉันไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว
ฉันก็กลัวเหมือนกันนะแต่พวกเราต้องมีสตินะ มันต้องมีทางแก้ สาธุ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้หัวหน้าพ้นจากปีศาจร้ายด้วยเถิด โอมเพียง แค่นี้แหละ ก็หมดเรื่อง
มันจะได้ผลจริงเหรอ
รอบเนี้ยได้ผลชัวร์เพราะพ่อฉันเป็นเซียนพระ เนี่ย กว่าฉันจะไปขอพ่อฉันได้ รับรอง หัวหน้าต้องหายขาดสนิท
หัวหน้าหายไปไหนวะ
นั่นสิ หายไปไหนของเขาเนี่ย
ช่วย ด้วย พวกคุณไปเอาข่าวมาจากไหนล่ะว่าผมโดนผีเข้า
ก็หัวหน้าทำตัวเหมือนไม่ใช่หัวหน้า พอถามก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร แต่ทำตัวลับๆล่อๆอ่ะ
แถมวันนั้นที่พวกหนูไปเจอ หัวหน้าก็บิดกระดูกทำเหมือนคนไม่มีกระดูกอย่างนั้นนะคะเรากินสดๆด้วย เจอแบบนั้นแล้วไม่ให้พวกหนูคิดได้ยังไงล่ะคะ
จริงค่ะ ตั้งแต่หัวหน้าใส่สร้อยข้อมือนั่นน่ะ หัวหน้าก็เปลี่ยนไปเลย
พวกคุณนี่เลอะเทอะกันจริงๆ เอาทีละเรื่องก่อนเลยนะ ที่เห็นผมบิดตัวไปมาอะไรพวกนั้นอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะผมเป็นโรคออฟฟิศซินโดรม ทำงานนานๆมันก็ปวดเมื่อยเลยอยากหาอะไรทำยืดเส้นยืดสายก็แค่นั้นเอง อะไรวะ ท่านี้มันหายเมื่อยจริงไหมเนี่ย
แล้วอะไรที่ทำให้หัวหน้ามีอาการแบบนั้นล่ะคะ
นั่นสิคะ ไหนจะกินสดๆในห้องทำงานอีก
เออคือผมอาหารเป็นพิษน่ะ
อาหารเป็นพิษ
อืม
งั้นที่พวกเราเห็นที่หัวหน้ากินก็
กว่าจะหาร้านใหม่เจอรอมาตั้งหลายวัน แซ่บเหลือเกิน เออคือผมชอบกินลาบน่ะแล้วไม่อยากให้ใครรู้เพราะว่ากลัวเสียบุคลิกก็เลยแอบกินมาโดยตลอด คนที่รู้เรื่องนี้ก็มีแต่เลขาผมนั่นแหละผมเลยชอบให้เขาไปซื้อให้บ่อยๆ แต่พักหลังอ่ะเลขาผมไม่อยู่ผมเลยต้องไปซื้อเอง แต่ร้านประจำของผมพวกคุณอะชอบไปนั่งกันผมก็เลยต้องย้ายร้านแต่สงสัยอาจจะเป็นเพราะว่าร้านใหม่ทำไม่สะอาดผมก็เลยเป็นสภาพอย่างที่พวกคุณเห็นเนี่ยแหละ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วไอ้กลิ่นที่พวกเราได้กลิ่นเนี่ย มันคือกลิ่นอะไรเหรอคะ
นี่พวกคุณอยากรู้จริงๆเหรอ
ค่ะ
ถ้ารู้แล้วห้ามบอกใครนะ มาใกล้ๆสิ
หัวหน้า
<laughs> พวกคุณน่ะเจอของแท้ซะแล้ว โอ้ยเป็นจริงวะ